แก๊งเพื่อนๆหรือเราจะมารู้จักกันในงานวิ่งวันนี้ก็ได้นะคะสำหรับผู้ที่รักในการวิ่งของเรา นักกีฬาวิ่งที่เพิ่งลงจากรถรับส่งตรงนี้นะคะเรามีจุดบริการอยู่ด้านในเชิญด้านในนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดบริการเครื่องดื่มกาแฟโอวัลตินจุดรับฝากของจุดลงทะเบียน
โอ้โทษครับ โทษครับ
fun run และแฟนซีลงทะเบียนด้านในได้นะคะ สำหรับผู้ที่ลงแข่งประเภท fun run แล้วก็แฟนซีลงทะเบียนด้านในนะคะเรามีจุดบริการอยู่ในเต็นท์ด้านในเลยค่ะ
วันนี้ไปไหนครับวันนี้ไปไหน
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมของเราในวันนี้กับการวิ่งเพื่อสุขภาพเป็นโครงการกีฬาต้านยาเสพติดสีมารันนิ่งครั้งที่1ค่ะเรียนเชิญด้านในนะคะหรือ
ไหนตะหมอ
เหรียญสีมารันนิ่งของเรานะคะเหรียญวิ่งวันนี้ต้องบอกว่าได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกโดยพระครูพิทักษ์ธรรมานุยุติเจ้าคณะอำเภอโนนสูง
ไปตรงนู้นเลย
ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดเทพพิทักษ์หมายเลขวิ่งนะคะมีจุดบริการด้านในอยู่เหมือนกันเชิญด้านในได้เลยนะคะ ใจเข้า เส้นชัยเป็นคนแรกไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเพียงท่านแรกท่านเดียว
ถ้าเก็บเงินก็ได้หลายตังค์แล้ว
สวัสดีและยินดีต้อนรับนักกีฬาวิ่งทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมการวิ่งของเราในครั้งนี้เพิ่งลงรถมาใหม่เชิญด้านในนะคะเราจะมีจุดบริการไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มกาแฟโอวัลตินจุดบริการน้ำดื่มนะคะที่สำคัญฝากของได้นะคะมีเจ้าหน้าที่รับฝากของเชิญด้านในนะคะห้องน้ำอยู่ด้านในนะคะเชิญเลยจ้า
ตะหมอไปกินอะไรกันนะ กาแฟ จุดบริการกาแฟ นั่นจุดลงทะเบียนเขามั้ง ตะหมออะไรกาแฟ โอนติน
กินน้ำร้อน
อ๋อ
ผมบอกว่าเราเด้งของกิน
ที่อยากวอร์ม
ไปตอนนี้เดินชมบรรยากาศก่อน
วิ่งมาราธอน
ภายในวัด
เนี่ยพอมันนำออกกำลังกาย
<laughs>
แกชอบเต้นไงแกชอบพาที่ว่าไปลำไปอะไรไปนี่น่ะ
อ๋อ อ๋อ
ของเมือง
ตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียนรับหมายเลขแล้วก็เสื้อ
ด้านหน้าได้ วอร์มออกกำลังกาย
โอ้ข้าวโพด นี่อะไรน้ำเต้าหู้ อ๋อ ไม่เอา ทีมแข่งรันนิ่ง เพชรเก้า
ลืมค่ะขอโทษที
ผมไป21จบ3 ชั่วโมง56
สวัสดีค่ะ
ยังโหด
มาชิหน่อย โอ้ยเสียงดีจริงๆค่ะ เจ็บค่ะ เรียนเชิญแพทย์หญิงสุจริตสุขเวชพงศ์รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลปากช่อง
เขย่าเขย่าครับเขย่า
ตอนปล่อยตัวของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อย เดี๋ยวรอเวลาอีกสักนิดนึงนะคะ ใกล้แล้วนะคะ
เทพพิทักษ์
ตอนที่เราปล่อยตัวใครที่อยู่ทั้งริมซ้ายและริมขวาออกจากตรงนี้นิดนึงขอความอนุเคราะห์นะคะเพราะว่านักวิ่งของเราเวลาออกมานี้เขาก็จะวิ่งออกมาเลยถ้าเราขวาง
ปุ ณาราม หรือที่ รู้จักกันในวัด พระขาวใช่ไหม หลวงพ่อขาว
เราก็ 4 3 2ไปตัวไปแล้ว ประเภทมินิมาราธอน 9.98 กิโลเมตรไปตัวไปแล้วนักวิ่งของเรา มีผูกลูกโป่งไปด้วย ระวังลอยไปกับลูกโป่งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการวิ่งประเภทมินิมาราธอน 9.98 กิโลเมตร โอ้รับท้ายเลย
4 โล
แสดงว่าตอนอีรอบมั้ง
พอดี
สู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับ
เส้นชัยอยู่ไม่ไกลค่ะ
มีไดโนเสาร์มาวิ่งด้วย ไดโน
จะใส่ก็ร้อนแล้ว
สุดยอดเลย
จะใส่ก็ร้อนมาได้
เดี๋ยวเราไปใส่วิ่งกันนะ ตาย
ไปชุดนี้
ตอนนี้ผ่านมา4 โล ยังชิวๆกันอยู่นะครับ ไม่ใช่วิ่งนะเดินชิวๆตามสไตล์ ของพวกเรา
แต่ก็ไม่ทันเวลาหมดชิว
เวลาไม่สน ชิวกันครับตอนนี้
แล้วก็ไม่ได้เรียนหรอก
ฮะ
แล้วก็ไม่ได้เรียน
เจ้าภาพวาด คงหมดสิทธิ์ภาพวาด ลูกกิโลลูกกิโลครับ
15 เอ้ย 45 โลครับ
โอ้โหสุดยอดเยี่ยมไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลยลูก ไป รู้สึกที่ผ่านมามีแต่ขึ้นมอนะครับตอนนี้7 โลละ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้น่าจะลง7 กิโล ผ่านมา ขึ้นมอ หลายกิโลเหมือนกัน สู้ต่อไป ตอนนี้ก็เข้ากิโลที่9แล้วนะครับ จะเห็นว่า มีมองเห็นพระพุทธรูป หลวงพ่อขาว
มักเลย
นั่นก็เป็น
ขาม
ขาม ขาม
ขามหวาน
บาน ข้างก็เป็นดอกดาวเรือง กำลังออกบาน
อยากเห็นลงมาถนนเนาะ
ออกดอก แอบหน่อย ไปเรื่อยครับพี่น้อง อีก1 กิโลอีก4ไม่ถึงกิโล
แปด
900 เมตร อีกประมาณ900 กว่าเมตร สีมารันนิ่ง ขอบคุณครับ
อีก2 นาที มินิมาราธอนประเภทอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ
ไม่ไหวละ ไปเลย เข้าเส้นชัยแล้วนะครับ
ลำดับต่อไปท่านที่ 3 ค่ะ คุณเพนสินีตีรณชัยดีกูลค่ะ 1 นาที 2 วินาที สุนทรสิงห์อยู่ด้านไหนรายงานตัวหน้าเวทีด่วนค่ะ น้องเมธิราสุนทรสิงห์นะคะ รายงานตัวหน้าเวทีด่วนค่ะ
ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณและก็ขออนุญาตนะคะ staff ทุกท่านนะคะจุดปล่อยตัวถ่ายรูปร่วมกับทีมท่านนายกและก็ทีมผู้บริหารนะคะรบกวนขออนุญาต staff ทุกท่านนะคะถ่ายรูป
มันก็พูดธรรมดาเหมือนคุยกันเนี่ย เมื่อเราคุยกัน เป็นไงวันนี้ บรรยากาศ เสร็จสิ้นสำหรับงานวิ่งวันนี้
ร่วมกัน
สีมารันเนอร์
เราจัดกิจกรรมสีมารันนิ่งครั้งแรกเราต้องมีภาพรวม
เหรียญสวยไหม อ๋อ
และที่สำคัญขอให้นักวิ่งทุกท่านนะคะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน เดินทางกลับโดยปลอดภัยค่ะ ตกบกพร่องประการใดต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะคะ เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะคะ ใครจะขึ้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อด้านบน
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
1,200 กว่าขั้น